สุขสบายดีพี่น้องกับสวัสดีกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง มื้อนี้ เราก็มาเถียงนาพ่อลูกหกคือเก่าพี่น้อง อัปเดตเล้า และก็ เราก็มาแอบ ต่อพี่น้อง ใส่สีหน้า เพราะว่ากันฝนสาดพี่น้องแล้วก็สิไปใส่ข้างนั้นพร้อม
สวัสดีปะลุง
โดยสำบายด
กำลังผู้ขาก็กำลังสิแอมเล้ากับบ่าวหล้าน้อยก็บ่าวหล้าน้อยก็ได้มาซอยผู้ค้ามันนี่ก็
ี โดย
เงินสำเร็จก็เพิ่นว่าให้แล้วมื้อนี้ปะลุง
โดยว่าสิแอ้มแล้วมื้อนี้พี่น้อง
โดย
แต่ประตูนี่ยังไม้ยังบ่ทันแล้วก็เลยบ่ทันเฮ็ดใส่มื้อนี้ประตูนี่
โดย
ประตูนี่สิให้เพิ่นใส่เองพี่น้อง
โดย ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อปะลุงที่ว่ามีเมตตาได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำชูในครอบครัวผู้ค้า ผู้ค้าก็ดีมกดีใจหลายๆเป็นลูก ในครอบครัวผู้ค้านี่แหล้ว ผู้ค้าก็ ดีใจเบิดสุผู้สุคนที่ว่าได้มาช่วยเหลือแล้วก็ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอขอ มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ร่ำให้รวยเงินทองหลั่งไหลมาเจ้าปรารถนา ขอให้ได้สมดังใจ
โดย
ทั้งบอย มาลุงบอยเนาะ แล้วก็ทั้งบ่าวหล้าน้อยพร้อม
โดย
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละป้าลุง สบายดีป้าลุง ตอนนี้ก็กำลังเริ่มสิแอมเทิงเทิงไว้ป้าลุง
กล้องสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยังพี่น้อง โอ้ บ่าวหล้าน้อยก็สิใส่ข้างนี่พี่น้อง ปิดกันฝนสาด แล้วก็คือเก่าหั้นแหละพี่น้องสิให้น้อง แนนเป็นมือกล้องให้คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหล้าน้อยสิขึ้นไปตอกให้เพิ่น ตอกเหล็กตะปูให้เพิ่นเพราะว่าสิเอาไม้ขึ้นไปนำ เบิ่ง หามือกล้องก่อนพี่น้อง ไปนำมือกล้องก่อนพี่น้อง มือกล้องเราเปิดน้ำ เฮ็ดหยังแนน หดดอกไม้พี่น้อง หดดอกไม้หดข้าวโพด เพราะว่าทางนั้นเพิ่นปลูก อิหยังวะหมาก ถั่วหมากแตงบ่ทางนั้น ในไร่สองสามไร่หนึ่งดอกพี่น้องเพราะว่า ปลูกบ่หลาย ปลูกหลายก็รักษายากพี่น้องงอกไฟเพราะว่ามัน อาศัยว่าเป็นหยังคือปลูกอยู่ไร่นา ปลูกอยู่ไร่นาแล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วให้มันอยู่ในไร่นาเลยพี่น้อง ถ้าปลูกใส่เดินผัดเราเฮ็ดไร่ใส่นามันผัด เราบ่ได้มาเฮ็ดใส่เดิน เราได้เฮ็ดใส่ไร่นาพี่น้อง ก็เลยถือว่าให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยในไร่นาเลยพี่น้องนะ ไปพี่น้อง เราก็สิได้ไปแนมเล้าต่อแล้วก็สิให้น้องแนนเป็นมือกล้องให้พี่น้อง ให้บ่าวหล้าน้อยพี่น้องบ่แม่นให้พี่น้อง จั่งแม่นอยากช่วยเด้พี่น้องเอ้ย อื้อ โดยสบายดี นั่น บ่
ป้าลูกเร็วๆใช้เงินไอ้ไหนมีเงินไหมทางหลังน่ะ ไปไว้
<coughs> นัดสบายดีดู นั่น มาสบายดีดู
เอาโทรศัพท์มาสบายดีป้าลูก
นั่นสบายดีดู หือ ไปพี่น้องเฮ็ดเวียกกันพี่น้อง ให้น้องแนนถือกล้องให้ก่อนพี่น้อง
สบายดีป้าลูกหนึ่งแน่เป็นผู้กองไอ้ไอ้น้อยป้าลูก
สวัสดีป้าลุง กำลังตอกที่หน้าเล้าอยู่
สบายดีปะลุง ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อปะลุง
น้องแน่ก็ยังมาไก่ป้าลุงมันมืด
น้องแนนเป็นมือกล้องให้บ่าวหล้าน้อยปะลุง เพราะว่าบ่าวหล้าน้อยเป็น ค่าตอกเล้าปะลุง
นั้นสบายดีดูนั้น สบายดีดู
น้องแพทน้องแพตตี้ อ่า แพท เด้อเด้อ
<laughs>
เบิ่งเขาสิเหนียว
ตัดเห็นยังเอาไว้เห็นสั่งเลยแล้วก็
เสียบเขาก็บ่เสียบก็ยานะ
ออกมา
เสียบเนี่ยนะไล่เขานะ อ๋อขัดเด้
โอ้ย
เอาอยู่บ่ นี่ทางนี้ต้อง สว่างได้
เฮ้ย ณัฐวุฒิเอ้ย
โดนัทเอ้ยโดนัท
เฮ้ย หัวเอียง เฮ้ย
โดนัทเอ้ย
แค่นี้บ่ โดย
ยิ้มดูนั้น ยิ้มดู สิแคบเอานี่เร็วๆ
บายดีปะลุง
ฮาบไดีโอ
ขอบคุณขอบคุณเด้อปะลุงที่ฝากเงินมาเฮ็ดเล้าให้หลานขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนก็ขอบคุณลุงบอยที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานเด้อ เบิด ให้เบิด แล้วก็อุปถัมภ์นำสู่ให้ลูกหลาน ได้อยู่ได้กินแบบนี้ก็ ย้อนปะลุงถ้าบ่มีปะลุงลูกหลานก็คือสิบ่ได้แบบนี้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง เงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อป้าลุง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุงให้อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขสุขคนเด้อป้าลุงสาธุ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สีหน้าเพราะว่าการฝนสาดพี่น้องข้างนั้นก็ใส่ข้างนี้ก็ใส่ แล้วก็ยัง ข้างละแผ่นฝั่งนี้แผ่นหนึ่งฝั่งนี้แผ่นหนึ่ง เพราะว่าพ่อลูกหกเพิ่นสิ <coughs> ดัดแปลงใส่เองเพิ่นว่านี่พี่น้องเป็นสองนี่ ใส่แผ่นหนึ่ง ก็เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ใส่ประตูพอ ประตูเพิ่นนี่สิใส่เองพี่น้องเพิ่นสิหาวิธีใส่เอง หรือว่า บ่าวหล้าน้อยสิได้ขึ้นมาซอยก็บ่จัก ทางในก็สิประมาณนี้พี่น้องแอมแล้ว ยังค้างละแผ่น ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่น้ำลายเส้นลาปะจากพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหล้าน้อย และขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนาะ ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอขอคำว่าสำบายดี